Scratch that, bring it back.
สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะชั่นวงลูกรักและเธอ NCT DREAM น้องๆค่ะมาแล้วตบมือเธอ บอกว่าการ comeback ครั้งนี้เป็นอะไรที่ภาพคอนเซ็ปต์ต่างๆ มีความอลังการอีกแล้ว จริงๆจะบอกว่าในจักรวาลของ NCT ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น 127 WayV หรือน้องดรีมเนี้ยเวลามีภาพคอนเซ็ปต์ต่างๆออกมา มันจะมีความล้ำสมัยมีอวกาศ มีความคิดสร้างสรรค์ที่มีความ create มากๆ เพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้บอกเลยว่าคอนเซ็ปต์ที่ออกมาแต่คอนเซ็ปต์มีความตื่นตาตื่นใจอีกแล้วโดยเฉพาะตอนแรกเราเห็นภาพคอนเซ็ปต์แรกออกมา ก็จะมีความรู้สึกทุกคนมีความ luxu อย่างภาพเราขึ้นเลยแบบว่า luxury มีความหรูหรามากๆ แต่ด้วยความที่กิมมิคตอนที่มีภาพ title ออกมาอย่างเงี้ยจะมีเหมือนเป็นหมวกกันน็อกเหมือนแบบหมวกกันน็อกที่มีหูอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความ luxury หรูหราก็มีการตัดความเป็นหมวกกันน็อกเข้ามา ให้น้องมีการใส่มีการสวมให้ดูแบบว่ากึ่งๆแบบว่ายังไม่ clean คอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งต่อมาเป็นคอนเซปต์ที่ 2 ซึ่งคอนเซปต์ที่ 2 จะบอกว่ามีความเป็น street street มีความแนวเท่ๆแต่ถ้าใครได้สังเกตคอนเซปต์ที่ 2 ดีๆอ่ะรู้สึกว่าภาพคอนเซปต์มันจะมีความแบบแสงจ้าๆแล้วแต่ละคนเหมือนจะมีแสงออกจากตัวเหมือนประมาณว่าเหมือนโลกคู่ขนานที่พยายามจะดูดน้องไปไหนสักที่หนึ่งทำให้สามารถโยงกับคอนเซปต์ที่ 3 ก็คือจะมีความว่าน้องหลุดเข้ามาในเกมหรือเปล่า เพราะคอนเซปต์ที่ 3 มันจะมีความแบบสีสันฉูดฉาดเหมือนประหนึ่งเกมจริงๆเลย ตอนแรกเราเข้าใจว่าด้วยความที่ปล่อยภาพมา3คอนเซปต์ตอนแรกเราก็ดูว่าอัลบั้มครั้งนี้จะมี 3 ปกหรือเปล่า ปรากฏสรุปว่ามี 2 ปก ซึ่งตอนแรกก็แอบผิดคาดเบาๆแต่ก็แบบไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าลูกมาอะไรไงแม่ก็อุดหนุน support อยู่แล้วเธอ แต่หลังจากนั้นก็มีคอนเซปต์ที่ 4 ออกมา ซึ่งคอนเซปต์ที่ 4 จะมีความรู้สึกว่าน้องเป็นคนคุมเกมจากคอนเซปต์ที่ 3อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคอนเซปต์ที่ 5 ซึ่งคอนเซปต์ที่ 5 จะเห็นว่าทุกคนอ่ะเหมือนอยู่ในแบบหิมะหิมะแล้วมีความเป็นฟิตฟิตแข็งแข็งอ่ะ ซึ่งคอนเซปต์ที่ 5 เราเข้าใจว่าเหมือนน้องอยากจะหยุดตัวเองอ่ะให้อยู่กับเกมก็คือไม่อยากจะไปไหน เหมือนอารมณ์แบบว่าอยากจะคงอยู่ในเกมอะไรประมาณแบบนี้หรือเปล่า นี่คือตีความเองหมดเลย จริงๆทั้ง 5 คอนเซปต์ที่ออกมา ส่วนตัวมีความรู้สึกอะไรป่ะ ถ้า SM ออกมา 5 ปกก็ไม่ติดนะ เพราะว่าทุกอันคือดีงามมาก แต่ไม่เป็นไรเธอถึงออกมา 2 ปกแม่ก็ support อุดหนุนแน่นอนเธอ นี่ก็เป็นการอวยคอนเซปต์ก่อนพอชอบไงเพราะแต่ละคอนเซปต์มีความเรื่องราวสื่อถึงกัน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ฉันคิดเองหมดเลยเธอ เพราะว่ารู้สึกว่าดูไปดูมามันมีความเข้าเขาทั้ง 5 คอนเซปต์อะมันเหมือนมี story เกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมารอบนี้กับเพลง Glitch Mode แค่ชื่อเพลงก็มีความเป็นเกมแล้ว แล้วถ้าใครได้ดูintro ตอน teaser ออกมาก็รู้สึกว่ามีกลิ่นอายความเป็นฮิปฮอปแล้วก็มีความ dance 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 เต้นกระจายแน่นอน เพราะฉันก็ลูกปล่อยเพลงมาที่เรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเพลงใหม่ของน้องดรีมและเธอมาด้วยดีกว่าค่ะ โอ้มาเลยจ้าร้านเกม ใช่ปะร้านวิดีโอเกมปะจริงด้วย โอ้มีความเป็นนี้นะ Hello Future ชุดรอบนี้มีความสีสันมากๆ โอ้โอ้
Scratch that, bring it back. 내 옆에서 내
จังหวะเพลงที่บอกว่ามีความฮิปฮอปอ๋อจริงๆแล้วตรงนี้มีกิมมิกนะที่เป็นน้องแบบกระตุกกระตุกกระตุกอุ้ยแจมินดีมาก
너 아님 나만
แจมินหล่อมากลูก
비상이 걸려
ชอบความกระตุกของท่าเต้น โอ้ แฟชั่นดี มีความเป็นแบบเขาเรียกว่าล้ำอนาคตหน่อยๆเจนรอบนี้คือดีมากดีงาม เขารู้เลยว่าเพลงนี้เน้นฮิปฮอปแน่นอน อุ้ย ท่อนเฟมินเยอะหรือเปล่านะ โอ้ เหมือนวันรอบนี้น้องเหลินบอกว่าตัดผมสั้นสุดเท่าที่ตัดได้เลยนะ แต่ตัดมาคือดูดีมากเลยงานดีมาก ผมน้องมาคือเปรี้ยว เหมือนมีความทับซ้อนกับ Hello Future ปะ He got I wanna grip more เขาบอกว่าตอนท่อนเนี้ยถ้าใครได้ดูความหมายเพลงจะอยู่กับว่าการกระตุกเหมือนเกมติดบั๊กอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเจอคุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าท่าเต้นมาทำได้ดีมากๆ เพียง โอ้ย จีซองรอบนี้คือผมขาวดีมาก อยากรู้น้องๆเล่นเกมอะไรกัน อยากให้มีซีนที่ทุกคนเข้าไปในเกมแต่ละคนที่ถือกันอะเห็นปะกรีดโหมดอะโอ้ แม่ เอาดีๆ เพลงจะมีท่อนแบบตัดๆหน่อยแต่ก็ใส่ SM มาเธอ เหมือนน้องเฉินเลอร์จะมีเขาเรียกว่าประสบ เกี่ยวว่าอุบัติเหตุตอนกำลังซ้อมเต้นด้วยฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจน้องเฉินเลอร์ด้วย ความจริง CG อย่างนี้โอ้ โอ้ เบรกแดนเลยจ้า อันนี้เหมือนน้องแบบที่ฉันบอกคอนเซ็ปต์เหมือนน้องจะหยุดเกมหรือเปล่า จริงๆชอบคอนเซ็ปต์นี้สุด ชุดสวย โอ้ยลูก อุ้ย สวิตช์โหมดเมื่อกี้ดีมาก ชอบ CG มีความเล่นสีสวยมาก SM อะเล่นสีสวยทุก MV จริงๆ โอ้ยหนูลูกน่ารัก อ๋อ เท่อะไง เจโน่ลูก โอ้ตอนจบเขาไม่เป็นอย่างนั้นด้วยเจโน่แบบหนาวอ่ะ แอบรู้สึกว่าแอบขำน้องเซโน่นิดนึงแต่แม่ก็สงสารหนาวมากน้องแซงการ acting ที่มีความหนาวมากแม่เห็นแม่อยากเลยป่ะเอาผ้าไปคลุมตัวหนูคืออยากสร้างความอุ่นให้กับหนูมากเพลงจะบอกว่าก็มีสไตล์ความเป็น SM และ NCT มากมากและจังหวะต่างๆมันจะมีจังหวะในการหยุด stop ตึ๊บหยุด stop ตึ๊บแล้วก็เพลงมาหยุด stop ตึ๊บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ากิมมิกนี้มันดูเข้ากับเกมจริงๆเพราะว่าเวลาเราเล่นเกมอย่างเงี้ยก็จะมีการติด bug บางครั้งเวลาเล่นเกมสนุกๆอยู่ก็มีการหยุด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 อะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราดู MV เมื่อกี้ก็พูดอยู่แล้วว่าตอนที่เป็นท่อนกระตุกกระตุกกระตุกเงี้ยซึ่งท่อนเนี้ยจะพูดถึงการติด bug ก็เหมือนเจอคุณแล้วผมก็ติด bug อะไรอย่างเงี้ยตอนที่น้องกำลังเต้นท่าติด bug อย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าอะไรปะภาพออกมาได้ดีและมีความกระตุกคืออยากเห็นลายเต้นเวอร์ชัน stage เลยว่าตอนน้องเต้นท่านี้จะออกมาเป็น feeling แบบไหนพอมีคอนเซ็ปต์ความติด bug อย่างเงี้ยแอบคิดถึงเพลงแรกของ Chewing Gum เพราะว่าอะไรมะตอน Chewing Gum ความหมายเพลงก็จะมีความว่าหมากฝรั่งอ่ะมันติดหนุบติดหนุบเหมือนผมเห็นคุณผมก็รู้สึกว่าคุณน่ะติดอยู่ในใจผมแบบไปไหนไม่ได้อะไรประมาณแบบนี้ซึ่งรู้สึกว่าเพลงนี้มีความทับซ้อนกับ Chewing Gum และยิ่ง CG ต่างๆมันจะมีความเป็นเกมเหมือนแบบว่าสื่อถึงกันเลยประมาณแบบนี้และ CG ต่างๆของเพลงนี้ก็บอกเลยว่าดีงามอีกแล้วมีความ SM จ๋าเช่นเดิมเธอมีความเป็นจักรวาลกวางยากทุกอย่างก็คือมีความแบบว่าอวกาศอยู่แล้วและรอบนี้ก็คือไม่ผิดหวังเรื่อง MV และชอบ mood and tone ใน MV มากว่าสีสันต่างๆมีความฉูดฉาดแต่ก็ตัดในโทนเย็นกับโทนร้อนเข้าด้วยกันแล้วคือทำออกมาไม่แบ่งให้ดีแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนอยู่ในตัวเกมด้วยมีความแบบว่า Glitch Mode ด้วยเพราะว่ามีการสลับอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความอย่างที่บอกว่าเพลง NCT อย่างเงี้ยฟังรอบแรกอาจจะยังงงงงงวยอย่างเงี้ยต้องไปฟังซ้ำแน่นอนซ้ำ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 รับรองว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งต้องหลอนหูแน่นอนอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งจะบอกว่าการ comeback ครั้งนี้น้องดรีมแต่ละคนงานดีอีกแล้วเหมือนเราได้ดูน้องๆมีการแบบโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นทุกปีแม่อย่างเราก็มีความภูมิใจมากแต่เด็กก็ต๊อกก็ต๊อกต๊อกชูชูชูวิงกันทุกครั้งที่เราพูดมารู้สึกว่ารอบนี้น้องก็มีความโตอีกแล้วแต่ Glitch Mode Glitch Mode Glitch Mode เพราะฉะนั้นก็เรื่องหน้าตาน้องๆแต่ละคนทั้งเหลินจิ้นเฉินเล่อน้องแจมินน้องมาร์คน้องแฮชานน้องจีซองน้องเจโน่ทั้ง7คนงานดีทุกครั้งที่ comeback เป็นความดีงามของ NCT ดีมากๆขาดใครไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ฝากการ comeback เพลงใหม่ของน้องดรีมกับเพลง Glitch Mode บอกเลยว่าถ้าใครได้ฟังเพลงนี้จะรู้สึกว่ามีความฮิปฮอปและ dance แล้วฟังรู้สึกว่าอยากจะมีความสนุกร่วมมีความแบบอยากกระตุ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 กตามแน่นอนเธอเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องดรีมในการ comeback ครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ฝากเพลง Glitch Mode ของน้องดรีมเข้า YouTube เลย search Glitch Mode ของ NCT Dream รับรองว่าถ้าใครได้ฟังจะเห็นความตื่นตาตื่นใจของวงการเพลงอีกแล้วจ้าเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องดรีมในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยเธอแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องดรีมชอบเพลงนี้เลยยังไงหรือว่ามีความเห็นยังไงกับเพลงนี้หรือว่ามีความรู้สึกว่าเพลงนี้สื่ออะไรยังไงอยากจะเมาท์มอยอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะบอกพี่อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราก็จะไปอ่านทุกคนแน่นอนสวัสดีขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเราคลิปหน้าจะสร้างเพลงอะไรหรือพายเพลงอะไรนะก็อย่าลืมติดตามช่องเพลงมาดูเธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากน้องดรีมด้วยนะ Glitch Mode
비상이 걸려 버퍼링 I'm on that glitch mode.